นะคะขออนุญาตนะคะเป็นการถ่ายภาพนะคะทีละ 5 ท่านนะคะต่อ 1 กลุ่มนะคะ 11 ถึง 20 ค่ะ ขออนุญาตค่ะ เชิญได้เลยค่ะ 11 ถึง 20 ค่ะเพราะว่า
เรียนเชิญนะครับ ก็เดี๋ยวตามตำแหน่งเลยนะครับ
จ้า 11 ถึง 20 ค่ะ เรียนเชิญต่อแถวได้เลยนะคะ
นะเป็นการยืนข้างหลังพี่เจมส์ใช่ไหมฮะโอเค
ค่ะ
ยังไงฮะเป็น เดี๋ยวให้ทีมงานนะครับช่วยดูความเหมาะสมนะครับ
ค่ะ 11 ถึง 20 นะคะ
ดีนะ
ต่อแถวได้เลยนะคะ
มาปลดล็อกความ bright นะคะ with Gemini กันอย่างนี้นะครับได้เห็นความ bright ของทุกท่านนะครับแล้วก็ฝากทุกท่านด้วยนะครับถ้าอยากจะผิว bright นะครับก็นี่เลยนะครับ Nivea Vitamin Body Serum นั่นเองนะครับ
ค่ะมองกล้องด้านหน้าได้เลยนะคะ พร้อมใน 3 2 1 ได้ไหมคะ
เยี่ยมยอดมาก bright มากครับ
ได้ไหมคะในภาพนี้ ขออนุญาตอีกสักนิดนึงค่ะ เป็นยังไงเอ่ย
ต้องถอยไปนิดนึงอ๋อตกไฟใช่ไหมตกไฟนะครับอ่ะ โอเคมาได้นะครับเดี๋ยวลองดูโอเค
ค่ะ ขออนุญาตลอง
เพื่อภาพที่สวยงามนะครับ
ค่ะใน 3 2 1 แชร์
นี่นะฮะใครนะครับโดนนี่แสงไฟแบบนี้นะหรือแสงจากแดดก็ได้นี่นะฮะก็ไปเป็นตัว
ค่ะ
Super C Plus ได้นะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
มีกันแดดด้วยนะครับ
หลายๆท่านคิดว่าเราไม่ได้ออกแดดเราอยู่แต่ในห้องแอร์เราอยู่แต่ในแสงไฟไม่โดนแดดไม่มี UV ไม่จริงนะคะในแสงไฟนะคะไม่ว่าจะเป็นแสงนีออนต่างๆนะคะหรือว่าแสงไฟที่เป็นดวงๆแบบนี้นะคะมี UV ทั้งสิ้นนะคะดังนั้นค่ะต้องมีการปกป้องผิวนะคะด้วย Nivea วิตามินบอดี้เซรั่มของเรานะ Super C Plus ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ
ถูกต้องครับแสงไฟมีทุกที่นะครับแสงไฟที่แยงตาก็เหมือนสายตาที่แยงใจ
พามพามพาม
ครับผมนะฮะ
เชิญต่อได้เลยค่ะมีอีกดิฉันเรียกต่อได้เลยต่อได้เลยไม่ใช่มุกต่อได้เลยถ่ายต่อได้เลยค่ะ
ต่อได้เลยนะท่านต่อไป ไปต่อได้เลยแล้วก็หยุดเล่นเถอะนะครับ
ถ่ายต่อได้ นะค่ะ
นะท่านต่อห้าท่านต่อไปนะครับนี่นะฮะ
ค่ะ
ขึ้นมาปลดล็อกความไบรท์ไปด้วยกันนะครับกับทุกท่านนะครับ
ค่ะเรียนเชิญค่ะตอนนี้ถึงหมายเลขอะไรแล้วเอ่ยท่านสุดท้าย20 ถึง 30แล้วเนาะโอเคได้ค่ะถึง30 แล้วค่ะ
นะ อย่าลืมแฟนๆนะอยากจะอยู่ในโซน exclusive แบบนี้ไปร่วมกิจกรรมกับทาง Nivea ได้ผ่านทางแฟนเพจนะครับของ Nivea หรือว่าจะเป็นของทาง GMMTV ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ
ถูกต้องค่ะฝากไว้ด้วยนะคะกดไลค์กดติดตามได้เลยนะคะมีข่าวสารดีๆอัปเดตนะคะก็สามารถติดตามในนั้นได้เช่นเดียวกันนะคะหรือว่าจะเป็นนะคะ
นะ
Instagram นะคะ leo_sose นะคะหรือว่าเป็น
หรือ ทามาก็จิ
IG ทามากจิก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ
นะฮะอย่าเผลอไปแอดเดอะนิตินะครับ คนละคนนะครับนั่นเป็นคุณปอมแปมนะครับอันนี้คือแอดทามาก็จินะฮะ
ใช่ค่ะ
คือคุณก๊อตจิทัชกรนะครับ
ใช่ก็วันก่อนค่ะคุณขา
วันก่อนฮะวันก่อนทำไม
วันก่อนกับวันก่อนเคยไปพอดีไป โรงพยาบาลแล้วก็มีคุณหมอค่ะได้ทักบอกว่าเอ๊ะนี่ใช่นี่ใช่
ครับ นี่ใช่ก๊อตจิเหรอ
นี่ใช่ แล้วก็เลยบอกว่าใช่ค่ะภูมิใจมากตอบใช่ค่ะขอคุณหมอก็เลยบอกว่าอ่ะงั้นรบกวนคุณปอบแปมช่วยกรอกข้อมูลหน่อยค่ะ
คุณก็เลย
มั่นเกิน มั่นเกินก็เรามั่นใจไงเพราะว่าเราใช้ Nivea วิตามิน body serum แล้ว
ใช่ไหมฮะผิวเราก็ดีผิวเราก็
ไม่น่าเชื่อเลย
bright ไง
ถูกต้องนะคะคุณค่ะ
นะฮะ อย่างคุณก็จินี่คุณน่าจะเหมาะกับสูตรไหนฮะ
CNA ค่ะดิฉัน CNA ค่ะบำรุงให้ผิวนะคะชุ่มชื้นนะคะแล้วก็ผิวนะคะที่เป็นกระดำกระด่างนะคะที่แบบว่าสีผิวไม่สม่ำเสมอก็สามารถใช้ได้เช่นเดียวกันค่ะคุณเลโอค่ะ
ครับ ผมนี่ชอบเป็น CNE
ทำไม
เพราะเป็นคนผิวแห้งอะไรเงี้ยต้องการการบำรุงอะไรต่างๆนะครับก็หลังอาบน้ำก็ต้องใช้เป็นประจำทุกๆคืนนะครับ
อ๋ออ๋อ จ้าจ้าจ้า จ้า ใช่ ค่ะขออนุญาตมองกล้องทางด้านหน้าได้เลยนะคะ
โอเค
โอเคอ่ะขออนุญาตมองกล้องด้านหน้าได้เลยนะคะ โอเคพร้อมค่ะ ค่ะ ขอบพระคุณค่ะเชิญเลยค่ะลำดับถัดไปได้เลยนะคะ วันนี้นะคะมี Exclusive นะคะทั้ง 50 ท่านนะคะก็ได้ถ่ายภาพนะคะกับเจมีไนน์นะคะเป็นที่ระลึกกลับบ้านไปด้วยนะคะยินดีมากๆเลยนะคะแล้วก็วันนี้นะคะเก็บความสุขความสนุกสนานนะเก็บผิว bright ของเรานะคะกลับบ้านไปนะคะ
นะใครยังไม่เคยลองนะครับอยากท้าให้คุณได้มาลองนะครับเปลี่ยนนะผิวของเรานะครับให้เป็นผิวที่ bright bright แล้วก็ bright นะครับผมกับ Nivea วิตามิน body serum นั่นเองนะครับ4สูตรที่อยู่ตรงนี้นะครับ3พลังผิว bright นะครับอย่างที่เราได้บอกไปนะฮะทางผู้บริหารได้แจ้งไปนะครับ
ค่ะ
นั่นคือนะฮะมีตัววิตามินซีนะครับกลูต้านะครับแล้วก็ไนอาซินาไมด์นั่นเองนะครับผม
ค่ะกรุ๊ปสุดท้ายเชิญเลยค่ะบนเวทีได้เลยค่ะ
สามพลังผิวนะ bright นะครับผมแล้วก็แต่ละสูตรแน่นอนมีจุดเด่นที่แตกต่างกันออกไปนะครับก็ลองเลือกนะฮะสูตรไหนที่เหมาะกับเราหรือเราจะมีหลายๆหลอดไว้ก็ได้ ในสถานการณ์ที่แตกต่างกันไปถูกป่ะเพราะผิวเนี่ยสภาพอากาศแดดอะไรต่างๆมันก็มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาปัญหาบางทีก็ไม่ได้มีปัญหาเดียว
ถูกต้อง ค่ะเก่งมากคุณเลโอนะคะขอบพระคุณค่ะเสร็จแล้วค่ะคุณเจมีไนน์
ใช่ไหมฮะ โอเค โอเคนะช็อตสุดท้ายขอเรียนเชิญนะฮะลูกค้านะฮะท่านผู้บริหารของเราขึ้นมาถ่ายภาพใช่ไหมฮะไม่ใช่ไหมฮะไม่ใช่แล้วเหรอฮะโอเคท่านผู้บริหารของ
ค่ะ
GMMTV ก็คือคุณก๊อตจิและคุณเลโอนะครับ
ค่ะ
ขึ้นมาครับ
พนะท่านนะคะพนะท่านศาสตร์โอเคได้ค่ะมาอ่ะสุดท้ายแล้วค่ะคุณเจมีไนน์ค่ะวันนี้ค่ะได้มาเจอทุกคนฝากไว้หน่อยดีกว่าอ้อมอกอ้อมใจนะคะ Nivea วิตามิน body serum ของเราค่ะ
ครับผมก็ฝากด้วยนะครับสำหรับ Nivea วิตามิน body serum นะครับผมวันนี้ดีใจมากๆที่มาเจอทุกคนนะครับ ไว้คราวหน้าๆเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกนะครับผมครับ
และนี่แหละครับคือความพิเศษนะฮะของกิจกรรมทั้งหมดในวันนี้กับ Nivea ปลดล็อกความ bright with Gemini
ขอบคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุนนะคะวันนี้นะคะกอนจิเลโอนะคะเจมีไนน์นะคะและนีเวียค่ะขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพครับ
เปิดเพลง